สวัสดีครับ นี่ซันนะครับ
ค่ะใบเฟิร์นค่ะ
วันนี้ซันก็มาตัดผมมาเล็มผม นิดหน่อยกำลังได้ความยาวพอดีเลย
ส่วนใบเฟิร์นมาทำเติมโคนค่ะโคนผม แล้วก็เล็มออกนิดหน่อยแล้วมันผมยาวมาก
ชอบมาก เฮฮา แล้วเดี๋ยวพี่แจ็คนี่มีเรื่องเมาเยอะมาก ไม่เบื่อเลยตัดผมรอ รอก็ไม่เบื่อ
ค่ะ
เอาเสร็จพอดี ลงไปจ่ายตังค์
เจ๊ฮัลโหลสิคะน้องซัน
พี่แจ็ค
ไหนฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แจ็คไหน อยู่นี่ พี่แจ็คมีอะไรเมาไหม
วันนี้คนเยอะนิดนึงค่ะไม่มีเมาส์ลูกค้าจะกินตับค่ะโอเค
ใช่วันนี้ <laughs> คนเยอะมากวันนี้รอ แต่อย่างที่บอกไม่เบื่อนะครับผมเพราะว่าถ้ามาอยู่ที่นี่ รับรองพี่แจ็คพูดได้ตลอด เฮฮาครับผม
แอบเมาส์พี่แจ็ค
แล้วเดี๋ยว ไปละจ่ายตังค์สวัสดีครับ